สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงด้านความรักของเดือนตุลาคม 2567 นะคะ จะแยกทำเป็น 3 สถานะนะคะ มีชาวโสด สถานะไม่ชัดเจน และก็ท่านที่เป็นแฟนกันแล้วค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคู่นะคะ มาเริ่มกันที่ชาวโสดกันดีกว่าค่ะ ชาวโสดนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่าจะมีคนที่ถูกใจเข้ามานะคะ แต่ว่า หลายๆคู่นะคะ ที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วก่อนหน้านี้ อาจจะยังรักคนเก่าอยู่นะคะ ยังอาลัยอาวรณ์คนเก่าอยากกลับไปหาคนเก่านะคะ ซึ่ง อาจจะไม่เปิดใจให้กับคนใหม่ หรือถ้าเปิดใจให้คนใหม่อาจจะไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะ เพราะว่าดูไพ่แล้วชาวธนูหลายๆคนนะคะ ยังรักคนที่เลิกลาไปแล้วนะ เพราะว่าหลายๆคู่อาจจะถึงขั้นเป็นครอบครัวกันแล้วนะ แล้วมาจบความสัมพันธ์ไปนะคะ มาดูเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าชาวธนูในเดือนตุลาค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มาดูเพิ่มเติมนะคะ ชาวโสด ในเดือนตุลามีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แต่ว่า ความรักอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ หลายๆท่านอาจจะโฟกัสกับความรักที่จบไปแล้วนะคะ พยายามไปขอโอกาสจากเขานะคะ ทำทุกวิถีทางนะ แต่ว่า อาจจะกลับไปยากพอสมควรนะ ดูจากไพ่แล้วนะคะ เขาอาจจะไม่ใจอ่อนให้เรา หรือว่าอาจจะต้องใช้เวลานะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเย็นชาใส่เรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วชาวธนูในเดือนตุลาค่อนข้างจะเสียใจค่อนข้างจะผิดหวังกับความรักนะเราอาจจะยังรักคนเก่าของเรามากๆเลยนะคะแต่การไปขอโอกาสของเรานะดูเขาไม่ค่อยสนใจใยดีเท่าไหร่นะคะ โอเคจะประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะถ้ารักกันนะค่อยๆคุยกันนะคะ มาดูสถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่าค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวธนูนะคะ ท่านใดที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากันนะสถานะไม่ชัดเจนอาจจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หลายๆคู่อาจจะถึงขั้นว่าตัดสินใจอยากจะเดินออกมากลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ในเดือนตุลาจะได้มีการปรับจูนกันส่วนไหนที่เข้าใจผิดกันหรืออาจจะไม่ถูกใจกันนะคะได้คุยกันนะไพ่บ่งบอกถึงการได้ปรับจูนนะคะ หลายๆคู่อาจจะได้เลื่อนสถานะนะจากคนคุยอาจจะเป็นแฟนกัน ก็เป็นไปได้นะคะแล้วหลายๆคู่ มีปัญหาก็ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะท่านใดที่รู้สึกว่าไม่ถูกใจกันน้อยใจกันนะให้คุยกันด้วยเหตุผลนะคะอย่าคุยกันด้วยอารมณ์นะเพราะว่ามันจะนำมาซึ่ง สัญญาณอันตรายต่อความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่นะคะ โดยรวมแล้วถือว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ หลายๆท่านที่มีปัญหาก็คืออาจจะได้เคลียร์กันนะ อย่าใจร้อนนะคะ มีปัญหาอาจจะเลิกคุยอย่าทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมา ลักษณะจะประมาณนี้นะ ให้เคลียร์กันดีๆ ปรับจูนกันดีๆนะคะ ถ้ารักกันนะ ไม่งั้นจะเสียใจทีหลังนะ โอเคค่ะ มาดูท่านที่เป็นแฟนกันแล้วดีกว่าค่ะ ท่านที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ ชาวธนู จริงๆค่ะไพ่ถือว่า ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในเดือนนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะได้มีการปรับจูนกันนะคะ อันไหนขาดอันไหนเกินนะคะ ความรักจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ หลายๆคู่นะคะ ดูจากไพ่แล้ว เวลามีปัญหากันจะรอให้อีกฝ่ายเป็นคนเอ่ยปากก่อนนะคะ ทั้งๆที่เรารักเขา ลักษณะจะประมาณมีทิฐิใส่กันอยู่นะคะ ทั้งๆที่เราทุกข์ใจ ทั้งๆที่เรามีปัญหา ให้เคลียร์กันดีกว่าค่ะไพ่ขึ้นลักษณะของการปรับจูนนะคะ ปัญหาต่างๆมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ลดความเอาแต่ใจของเรานะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็เป็นไปได้นะคะ การเอาแต่ใจการที่มีความทิฐิเนี่ยมันนำความทุกข์ใจมาให้ชาวธนูมากมายเลยนะ อาจจะเป็นที่คู่ของเราก็เป็นไปได้ ถ้าเขาเป็นแบบนี้ให้เราคุยกับเขาดีๆค่ะ ความรักมันจะได้ไปต่อนะคะ เพราะว่าดูแล้วจริงๆความรักของชาวธนูที่เป็นแฟนกัน มันค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลอยู่ มีความทุกข์ใจทำให้ มันไม่สบายใจอะค่ะ เกิดขึ้นทั้งที่เรารักเขา เขาเองก็รักเรานะคะ มันมีความรักให้กันแต่ด้วยความที่เอาแต่ใจหรือทิฐิอย่างที่กล่าวมานะ มันจะเป็นปัญหาใหญ่ๆ แต่ในเดือนนี้มันจะเป็นความรู้สึกด้านจิตใจมากกว่านะคะ ไม่ถึงกับว่าทะเลาะกันรุนแรงแล้วเลิกกันไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ มันจะเป็นการปรับจูนในลักษณะที่ดีขึ้นด้วยซ้ำนะคะ โอเค มาดูสรุปกันดีกว่านะคะ ท่านที่เป็นแฟนกันถือว่าเป็นข่าวดีนะ มาดูสรุปว่าไพ่อยากจะแนะนำหรือชี้แนะอะไรเพิ่มเติมนะคะ ท่านที่เป็นแฟนกันหรือคบกันนานแล้วจบกันนะเนาะ อันนี้ก็อย่างที่กล่าวมาคือมันยังรู้สึกว่าเรายังตัดใจปล่อยวางได้ไม่หมดนะ อันนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนท่านที่คบกันอยู่นะคะไพ่ ขึ้นมาเตือนลักษณะของการ ถ้าเรารักเขานะคะ เราต้อง ใจเย็นๆนะคะ ไม่เอาแต่ใจนะ ไม่งอแงจนเกินไปนะคะ คนเราบางทีเวลารักใครมากๆจะ อาจจะน้อยใจอาจจะเอาแต่ใจนะคะ แงงอแงนะคะ ถ้าเป็นมากไปมันจะส่งผลเสียต่อความรักนะคะ ทั้งของเราและของเขานะ งอแงได้เอาแต่ใจได้แต่พอประมาณนะคะ รักเขามากนะคะ เราอาจจะเป็นมากนะ อันนี้ต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะคะ ส่วนอื่นไม่มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมแล้วค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่ยังเจอปัญหาอยู่นะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ